กำลังแตกขึ้นเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อุ้ย ออนซอน ออนซอน ป๊าด จักดอก
หัวกระสุนก็มี
มีทุกรุ่น
รุ่นหัวกระสุน หัวจรวด
จ้ะ
มาเฮา ใส่ตา นี่
อุ้ย งาม
หมาน ตัวนี้
โอ้ย อ๋อ บ่ถี่ แต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
เห็ดหมู่นี่
โอ้ ขา
ป๊าด งาม โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง งัด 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 โอ้ ขาใหญ่อยู่เลย
ขาใหญ่ใหญ่ มันออกบ่ถี่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นน้อยไง หม่องห่างๆ ดอกใหญ่
เดี๋ยวนะ
สาม สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเดย์ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ หมายเก่าหมายเดิมเฮาล่ะจ้า อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ มื้อนี้วันที่ 12 สิงหาคม 2568 ตอนเช้าๆ เด้อค่ะ
มาแล้วเนาะจ้ะ
มาแล้วจ้า เข้ามาก็พอแล้วจ้ะพี่น้อง มาเบิ่ง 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 นี่
ย่างโดนเติบเนาะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเบิ่งกัน
ว้าว
ไป เอา
เปิดไฟก่อน <laughs> จึงสิเห็นเห็ด
เอ้ย มาเบิ่งกัน หลายอยู่เนาะหมู่นี่ หลายเติบอยู่จ้ะ เห็ดหมู่นี่
มันมาละ ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ห่างๆ งามงาม
มันอยู่คนละข้าง
<laughs>
พอคืบน้ำเนาะ
จ้ะ
เอาเลย
นี่ของหมดเหรียญหมดคันเลย
เออ ระวัง นี่หมดแล้ว หัก
ขาเพิ่น เสียดาย
หักหญ้าหัดไว้
ขางอ หญ้าหัดไว้ มองนี่
งามเนาะ
จ้ะ
โอ้ย อ๋อ บ่ถี่ แต่ว่าดอกใหญ่เนาะ
จ้ะ
เห็ดหมู่นี่
โอ้ ขา
ป๊าด งาม โอ้ย
เบิ่งพี่น้อง
มันซ้อน ตอนนี้เพิ่นกำลังโผล่ สิบ่เห็นดอกไง เออ
ขาขาวจนพูน
กำลังขึ้นพอดีเลย
ขาดซ้ำตัวนี้ ไปต่อเด้อจ้ะ
โอ้ งาม
ดอกใหญ่พี่น้อง ป๊าด สองดอก
มีอีกบ่
โอ้ ต่อ
ไปถูกเนาะ
ไปเรื่อยๆ
โอเค
สามดอก
สามดอก โอ้ย ตุ๊ปุ๊อยู่ตรงโคน อ๋อ อยู่ผู้เดียวก็ดอกใหญ่เนาะ นะครับ
สองดอก
สองดอกสุดท้าย เหยียบบ่นี่
บ่ มันเป็นจังซี่
บ่ มันเอียงบ่
เอียงเอาสิ งามเลย แต่ก็แตกอยู่หรอกค่ะ
จ้ะ งามเนาะ ไป อยู่คนละหม่องกับยายจ้ะ อ่ะ
อ่ะ ดอกนึงเดียว
โอ้ เรือเพิ่นได้หลายอยู่ล่ะ กำหนึ่ง ดอกงามดี ไป ไปหายายกัน อยู่ใกล้กันจ้ะ เคลียร์ถืกดอกมันจ้ะ โอเค ขาด ป๊าด เบิ่งเห็ดปวกตาจ้ะ เบิ่งขา อุ้ย
ดอกใหญ่
อ๋อ เบิ่ง
ขาสั้นขายาว
เบิ่งขา เนี่ย
เอาความยาวไว้ก่อน เดี๋ยวเบิ่งก่อนแม่ล่ะ เพิ่นดอก โอ้ย นั่นดอกน้อย
ดอกน้อย
อู้ย
ลูกเพิ่น
คู่เพิ่น คู่เพิ่น เบิ่งขาเพิ่นก่อน <laughs> สม โอ้ย เหียนเหียนหนึ่ง
ขาบ่ยาว โอ้ยเนาะ
ขาเหียนเหียน
ดอกก็สิหลุดแล้วล่ะ
เด้อ จกหา
ตากจ้ะ
ตากใหญ่จ้า โอ้
ย โอ้ย ค่ะ
ปึ๊บ นี่
มีจักดอกใหญ่ หัวก็บ่หลายเนาะ หมู่บ่โขบ <laughs> อ่ะ เก็บเล็กเก็บน้อยไปจ้ะ
จ้ะ งามจ้ะ
ดีกว่าบ่พ้อเนาะ โอ้ย ขา โอ้ย
ขา ขา
มา ใหญ่ เอานี่ ดอกบานไป มา เติมกัน ใกล้ๆ จ้ะ เลาะออกสวยเติบแล้วเนาะจ้ะ มื้อนี้บ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะยายเนาะ พี่น้องหลายค่ะ <laughs> ก็ได้แน่อยู่ พอได้แกงอยู่จ้ะ ถ้าก็บ่ได้ บ่ทันได้หลาย ได้แกงอยู่เนาะยายมื้อนี้ เพิ่นก็แล้วแต่มื้อ เพิ่นคือกันมื้อโขบ มื้อบ่โขบเนาะ เพิ่นก็หาหลายนำล่ะค่ะ คนเข้าป่าหลายมื้อนี้ ก็ไปลุ้นกันต่อเบิ่งว่าสิพ้ออีกบ่ เฮาเข้าป่าสวยนำล่ะเนาะยายเนาะ เข้าป่าบ่ทันเพิ่นมื้อนี้ เริ่มกันเลยจ้ะ นี่ งาม
งัด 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 โอ้ ขาใหญ่เลย
ขาใหญ่ใหญ่ มันออกบ่ถี่เนาะ
จ้ะ ดอกใหญ่พี่น้อง แต่ว่าหม่องนี้เพิ่นน้อยไง หม่องห่างๆ ดอกใหญ่
เดี๋ยวนะ
สาม
ต่อกันเลย นี่ สามดอก ไป ต่อหม่องใด
ทั้งสีทั้งดอกใหญ่
ๆ ไป ไปเอาทางดอกใหญ่
หล่นตาเหลือตาเด้
แม่น มันหมานเด้อ แจ้งมาแล้ว
หมานหล่นตาเหลือตา
แจ้งมาแล้ว คนออกป่า
มาเฮา นี่
อันนี้ก่อนบ่
ไปนี่
เอามา นี่ก่อน
สองดอกใหญ่ๆ นี่ก่อน มา แล้วก็มาพี่ มา เข้ามาพี่น้อง
ตอน
ใหญ่ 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 ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ใหญ่ ใหญ่นี่ แล้วก็ยาวไปหั่น ออกห่างๆ ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง
เร็วๆ เด้อยาย เร็วๆ เด้อ หลายปีบ่พ้อเห็ดเด้อ
จักสั่นบ่
แม่น
อย่าบอกให้สั่นเลยติ
เอาติ เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว
อย่าบอกให้สั่นเลย
เสียงสองเสียงสามนี่ไปเบิ่งกันสิหมู่น้อยหมู่ใหญ่
เสียงบ่ค่อยแฮงปานใด
เอ้ย คือสิพ้อหมู่ใหญ่เนาะ เว้าค่อยๆ นี่
เว้าค่อยๆ กระซิบเอา
หมาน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 ไป
บ่หานฮ้องแฮงบ่
ลมอย่าลุก แล่นต่อเฮา
เอ้ย
งาม กำลังกางฮ่มพอดีเนาะ
จ้ะ
ต่อเลย ด่วนจี มาเบิ่งเห็ดหมู่นี่จ้ะ กำลังแตกขึ้นเนาะยายเนาะ
จ้ะ
อุ้ย มันซ้อน มันซ้อน ป๊าด จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 10 11 ดอก
จักดอกจุ่ม
11
11 ดอก
เก้า 10 เก้าดอก
จุ่ม
โอ้ย นี่เดียว 10 ดอก จ้ะ งามๆ เลยเนาะ ลูบเบิ่ง ลูบในดิน ขายาวไปยาย
มันกำลังโผล่
รุ่นนี้สิดอกบ่แดงเด้อจ้ะ ดอกขาวเหลื่อม เห็นนี่เหลื่อมไปนำกัน นี่เด้อ ถ้าบ่เอาก็บ่ได้เนาะ เห็นล่ะ
เตรียมสิโผล่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่น ไผเห็นเพิ่นก็เอาไปหมด
นี่ดอก นี่นะ ต้องเอาเนาะ บ่เอาบ่ได้
กำลังโผล่จากดิน
ว่าสิผูกอูถาอยู่ ยุงก็หลายโพด
อยู่บ่ได้
<laughs> อยู่บ่ได้ เอ้ย งาม โอ้ย งัดขึ้นบ่เห็นว่าดอกเห็ดบ่ <laughs> เห็นแต่ดิน <laughs> โอ้ย ดอกเห็ดไปไสละบัดนี้
ดอกเห็ดอยู่ในขี้ดิน ขวดเอา
เอ้ย ขามันยังยาวอยู่
โอ้ย ปวด ปวด
แม่นหมด โอ้ย นั่งถ่ามันบานบ่
แรงหมดแล้ว เลี้ยงยุง
เลี้ยงยุง ไม่มี ไม่มี โอ้ย
ใต้ดินเนี่ย
ดินแจบ งะ หักเลยนะ
มันแต่หัวเพิ่น จังซี่ติ ต้องจกไว้สิ
เอาไปก่อนเทื่อละดอก
จกไว้สิดีกว่า
ซั่นบ่เห็น
คันเฮาไปงัดขึ้น
แม่น งัดขึ้นก็บ่เห็นดอก
เอาทีละดอกอะ
โพรงมันอยู่เลิกอยู่ บ่เป็นหยังดอก ก็บ่ได้ขุดแฮงปานนั้น
เพราะว่าเพิ่นโผล่เนาะ
แม่น
เห็ดโผล่แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย บ่แม่นมันบ่โผล่นะ โผล่จังซี่
แม่นค่ะ
เฮาก็คอยลูบหาเอาสิ เห็นแล้ว <laughs> บ่แม่นว่าเพิ่นอยู่ใต้ดินเด้อ นี่เพิ่นกำลังโผล่เห็นซ้ำ
ขุดเอาเทื่อละดอกดีกว่า งัดเบิดมันบ่เห็นดอกเห็ด เปาะ ขาเปาะ โอ้ย ยุง
ดอกหนึ่ง สองดอก เพิ่นมีคู่กับเพิ่น
เดี๋ยวดอกพอดีเลย
แดดส่อง งูอยู่เด้อนี่
เป็นคู่ เป็นคู่เนาะ
ใหญ่กับน้อยเพิ่นอยู่คู่กัน จังซี่เด้อพี่น้อง เห็นแล้วก็ลูบซ้ำนี่
โอ้ย โอ้ย ขา มาเบิ่งเห็ดมื้อนี้กันจ้ะ 12
หมานคือเก่าจ้ะ หมานคือเก่า
2568
ยายก็ได้กำเห็ดหลายพี่น้อง
หมาน หมาน หมาน
งามเนาะยาย
เบิ่ง ตุ่มๆ พี่น้อง
เอ้ย
รุ่นหัวกระสุนก็มี
มีทุกรุ่น
รุ่นหัวกระสุนหัวจรวด
จ้ะ
มาเฮา ใส่ตา นี่
อุ้ย
งาม หมาน ตัวนี้ตาบด้วยจ้ะ
เห็ดปวกตาบๆ
ตาบดอกใหญ่
สองดอก
ขากะหลุด
เบิ่งกัน มา คลิปนี้อวยกลับเนาะค่ะ
จ้า
12 สิงหา 2568 สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเดย์แหน่เด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะ
จ้า
ช่วงนี้ก็สิวนอยู่กับเห็ดปวกนี่แหละค่ะ
จ้า
โดนเติบอยู่ดอก เป็นเดือนพุ้นละค่ะ
พี่น้อง จากใหญ่มาหาน้อยจ้ะ
นี่ โอ้ย เอาอยู่บ่ยาย
เอา กำลังงามๆ เลยนี่
ป๊าด ยุ้มเอาในเด้อนี่
จ้ะ
สุดยอด
สุดยอด สุดยอดจ้ะ กลับแล้วจ้า